ใส้อั่วสมุนไพร มาด้วยจ้า กระทะค่ะ แบบไฟไม่แรงมากนะ ไฟอ่อนๆ ใส้อั่วของเราลงไปเลย ทอดหรือย่างก็ได้นะ แต่อันนี้พี่เปรมใช้กระทะเทฟลอนนะคะทุกคน ไฟทอดแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าใน ไส้อั่วของเรามันมีน้ำมันอยู่แล้วนะ สุกแล้วค่ะ หอมๆกันไปเลย นะคะ หอม น่ากินไหมทุกคน ดูสิ นี่คือไส้อั่วสมุนไพรที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานกันเลยจ้า